พูดได้ไหม เขาดำได้ไหม
อ่ากูขอกูเดียวแม่มึงกูขอกล่องไม่ได้มึง เนาะ
แม่หมูราดไหม
เกมเลย
คือมาซอยได้เนาะ
ก็รู้แล้ว เป็นไม้ในในรายการไหนนะอีบอก
เคยมานั่นก่อน
ไม่ไม่ท่อนเก่ง
อืม
ท่อนน้อยคนเก่ง
ไปข้างล่างก่อน
อืม ไม่ต้องคิดเลย เออสิบสองคูณ เส้นเจ็ดนะครับเขาไล่จะ บอกมันฮอตสองเซนสอง
อ๋อสองเซน
สองเซนมันหน้าโหด
เขาเข้าแต่เส้นซ่องเนาะเส้นซ่องเส้นสามละไม่รู้ทาง
เซนซี่เขา แล้วเพื่อเม็ดเซนเจ็ด
เอาเส้นหน้าคุณอ่ะ
โง่หน้าโพด
หนาวสองเกม
หน้าบุตรรู้เจอเขาแหละ เดือน
เสียไหมเนาะ
เกมเป็นจะเช่นไป
แม่ ตรงมากินช่วยเลยอยู่โม่ ตรงมาให้บักซี่ แล้วมาช่วยมันไปกินเท่าไหร่บักซี่นะ
ตอนนี้เห็นทักให้อยู่ จังได้จังได้เหรอ
มันจะกินมันมีมันมีบ่อนไป
ไปเที่ยวนี่ก็ลบกินที่นี่เนาะ
ถึงมันกู้มาพวกนี้แห้งหายหมดแล้ว กินแล้วก็ปลาเขาเม็ดมาเข้ากัน ชาตินี้เป็นเวรเป็นกรรมนำแต่เข้าเลย เด็กน้อยคือเขาต่อยแล้วเมื่อวานนี้ บอกเขาลำไปต้องให้มาหม้อ เอาไปให้ตัว ตัวอย่างให้แล้วก็ไปกวนบักน้ำพ่นว่ะ รุนแห้งสบายหรือว่ามันอ่ะ มาวุ่นวายนั่นกันกูนี่ว่ะ มันบุมียังดูเครื่องมันมีครบดูนะ จะเกลือกับเป็นหนูแล้วเนี่ยมัน
หลายเนาะ
บาย
ฮ้อนเดี๋ยวมัน
โอ้กินน้ำกับบ่แซ่บแล้วกินสมควรเลยน้ำกับบ่ฮู้แซ่บเลยบ่ฮู้รสมันเลย
พูดสั้นเลยว่ะ
อืม ถือว่าสมควรเลยพักก่อนพักจากสี่ห้ามื้อก่อน
เมื่อ
บ่บายจากมือ
เราเรื่องนี้บ่คือเราจะดีแล้ว
หมอวานนี้กินเบียร์มั้ยหมอกินเหล้ามา
จังไรว่าพ่อเมียกันอะไรกันมันนั่งมองกัน
ว่าก็จะเข้าฟ้าปวดพื้น
เพิ่นเขาจะว่าเป็นเกย์ละ
ตื่นยังบ่กรอบดีเลย
กลางเนาะ
มันแห้งๆแม่มัน ครับมันน้ำมันดี
ไอ้แบบนี้ครบตัวมันนั่นดู
หากลางมัน ดิบเนาะหากลางมันค่อยเนาะ
อืมนอนไหลก็เจ็บแอว
มันจากลังมาเลยต้องลัง
สองหลังแต่ค่อยกินหลังเดียว หลังนึงกินประมาณสองจ้องอ่ะ นี่ไปนอนแล้วไป ตื่นมาแล้วเห็นถ้วยเต็มซะอยู่จ่อยป้ามกลางโคกกลางป่า ด่าไปโอเค ด่าทางรถตับว่าเขาบอกอยู่นี่ดู ส่งไปเขามึงโง่
ก็ว่าตอนกินมวนตอนเมียนคาดเมียนมันตอนกินมันยังคนออกคนออกได้ ว่าตอนเมียนมาแล้วกินก่อนใครๆว่า
คือแทนคูเขาเนาะ
อืม
ใช่ไหมจะขึ้นไปนำเลยนะ ยืม เอ๊ะมันอยู่ทางมามันในมือนำกันทุกคนทุกเป็นมือเลย อันนี้ไม้เก่าแท้มันบอกฮีดเอาฮีดเอาเลยนะ อ่าบุษระบอกกันมันนะ เอาคิดอยู่ในใจว่าแม่นอยู่อัน สองเส้นบ้านมันสองเส้นปลายนะปลายปลายน้อยผมเป็นอย่างนั้นปลายได้แล้วเขาบอกว่า น่าพูดว่า อันบนถึงแม่เพิ่นเป็นอย่างบนซอยมันได้หว่ามั้ง
รุดกับพิษไก่กับพิษ
อืม ก็อยู่อยู่กับมากับลาวรถสองคนนะไปอยู่ ทางไม้เข้าช่วยกัน แล้วค่อยทางท้ายค่อยเฮ็ดผู้เดียวไปแล้ว